เมืองโบราณบ้านคูเมือง จังหวัดสิงห์บุรี ถ้าใครชอบเที่ยวแนวประวัติศาสตร์แบบไม่ต้องมีซากปราสาทใหญ่โต ไม่มีเจดีย์ไม่มีโบราณสถานอลังการแบบที่เราเห็นบ่อยๆ แต่มีอะไรบางอย่างให้เราได้เรียนรู้แนะนำเลยครับ เมืองโบราณบ้านคูเมือง ที่นี่เคยเป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งแต่ยุคทวาราวดี
แม้ตอนนี้จะไม่เหลือซากสิ่งปลูกสร้างให้เห็นชัดเจน
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือร่องรอยของอดีตที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เริ่มกันที่พิพิธภัณฑ์บ้านคูเมือง ที่นี่จะแสดงของโบราณแบบเจาะลึก มีทั้งเศษศิลาแลงจากสมัยทวาราวดี สถูปจำลองดินเผา ตุ๊กตาโบราณ เศษปูนปั้น เครื่องปั้นดินเผาเก่าๆ
ลองหยิบไม้ไปตีที่กังสดาลสิ อ้าว ได้
เรียกได้ว่าเดินดูเพลิน แถมได้ความรู้แน่น ๆ แบบไม่ต้องนั่งเรียนในห้อง แล้วสายมูนั้นไม่พลาดเลยนะฮะ ศาลเจ้าแม่ละอองสำลีกับศาลพ่อขุนเสือสุริยะพยัคฆ์คำราม ชื่ออาจจะฟังดูขลังๆหน่อย แต่บอกเลยว่าเป็นที่เคารพของชาวบ้านแถบนี้ ใครอยากขอพร เสริมดวง หรือจะลองบนบานก็จัดเลย อีกจุดไฮไลท์ที่หลายคนยังไม่รู้ก็คือสวนรุกขชาติคูเมือง ที่นี่ไม่ใช่แค่สวนธรรมดา เพราะเป็นป่าธรรมชาติผืนสุดท้ายของสิงห์บุรีเลยนะ ร่มรื่นมาก มีพันไม้หลากหลาย เดินชิล สูดอากาศดีๆ ได้เต็มปอด
แถมยังมีพันธุ์กล้าไม้แจกฟรีให้กลับไปปลูกที่บ้านด้วยนะ
ที่คูเมืองไม่ได้มีแต่โบราณวัตถุ แต่วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ก็น่าสนใจมาก เรียบง่าย อยู่กับธรรมชาติ อากาศดีๆ
กับความสงบแบบที่หายากในเมือง
ถ้าคุณอยากเที่ยวที่ไม่วุ่นวาย อยากสัมผัสกลิ่นอายอดีตแบบนุ่มๆ อยากเดินเล่นในป่าจริง ๆ
อยากได้ที่เงียบๆไว้ชาร์จพลัง ลองแวะมาที่เมืองโบราณบ้านคูเมืองดูครับ
แล้วคุณจะรู้ว่าความเรียบง่ายก็มีเรื่องเล่าเยอะเหมือนกัน